ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน Application RSU Wisdom ที วี ดาวน์โหลด Application ได้ที่ Google Play และ App Store
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกับช่วง Wisdom Close Up นะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ ก็จะพาคุณผู้ชมมาชมเรื่องราวดีๆทางด้านการเกษตรกันนะคะ ซึ่งคุณวัชรินทร์แก้วนอกจะพาไปรู้จักกับคุณสิริกรลิ้มสุวรรณ ซึ่งถือว่าคนท่านเป็นคนรุ่นใหม่ แต่ว่าหัวใจเกษตรอินทรีย์ตัวจริงเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะพาไปดูวิธีการเลี้ยงไข่ไก่อินทรีย์ด้วย โอ้โห ไม่ได้หาชมกันง่ายๆนะ
ใช่น่าสนใจนะคะ
นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ
ครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์กับคุณกรศิริกรลิ้มสุวรรณครับ ปัจจุบันการเลี้ยงไก่ในระบบอินทรีย์ยังมีจำนวนน้อยมาก แต่ในขณะที่ความต้องการของผู้บริโภคในกลุ่มของคนรักสุขภาพและผู้ป่วยตามโรงพยาบาลยังมีความต้องการสูงขึ้นทุกวัน
คือในท้องตลาดเนี่ยการเลี้ยงไก่ในระบบอินทรีย์เนี่ยยังน้อยมาก ดังนั้นเมื่อไก่น้อยไข่ก็ต้องน้อยตาม เพราะตอนนี้ครับระบบการเลี้ยงในระบบฟาร์มปิดเนี่ยมันมีเยอะมากไข่ตลาดเนี่ยส่วนมากแล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นไข่จากฟาร์ม ดังนั้นเรื่องการใช้สารเร่งเนี่ยในไข่ที่เลี้ยงในระบบฟาร์มปิดนั้นมีเยอะมาก ถ้าพูดถึงในเรื่องการเลี้ยงไข่ไก่อินทรีย์เนี่ยในตลาดมีน้อยครับ อาจจะไม่ถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำดังนั้นคนที่ต้องการไข่แบบนี้ครับจะต้องเข้าไปถึงเกษตรกรเป็นเฉพาะรายเสียมาก ไปรับซื้อถึงฟาร์มนะครับเพราะถ้าขึ้นขึ้นไปดูตามห้างเนี่ยโอกาสน้อยมากครับที่จะเจอ
สำหรับการเลี้ยงไก่ในระบบอินทรีย์จะทำให้ไก่มีพื้นที่ในการหาอาหาร และจะทำให้ไก่มีสุขภาพที่ดี และให้ไข่ที่มีคุณภาพ
คือไข่ไก่ที่เลี้ยงแบบระบบแบบนี้ครับไก่เขาจะได้ได้บินได้กระพือได้เดิน
อืม
มันจะแตกต่างจากไก่ที่เลี้ยงในระบบปิดคือจะอยู่กับที่อย่างเดียวเลยพื้นที่กลางปีกไม่มีใช่ไหมงั้นจะไม่แข็งแรง
อืม อืม ไม่มีชีวิต
ใช่ไก่มันคือให้กินหัวอาหารเพื่อให้ไข่อย่างเดียวเพราะสารอาหารจะไปกระตุ้นลำไส้ไม่ว่าร่างกายไก่จะพร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ยมันจะไปกระตุ้นและเร่งให้มีไข่ให้ได้ทีเนี้ยไข่แบบนี้เนี่ยเราจะไม่มีการเร่งอย่างที่บอกคือเลี้ยงร้อยตัวเนี่ยได้ประมาณสามสิบฟอง
อืม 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 อืม
ถ้าเลี้ยงในระบบฟาร์มมันถือว่าล้มเหลวมาก
อืม
เพราะว่าผลผลิตได้ไม่ถึงครึ่ง
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเราเลี้ยงแบบนี้เนี่ยแล้วเรามีการบอกต่อคุณค่าให้กับลูกค้าว่าเรามีระบบการเลี้ยงแบบอินทรีย์นะ
อืม อืม
ไก่ได้ออกกำลังแล้วไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ
อ
ดังนั้นืเราขายได้ราคา
ม ไข่ก็จะเอ่อมีคุณภาพมากกว่าไข่แดงสด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อื ม ครับผม
คือถ้าเป็นไข่ในฟาร์มปิดหรือเลี้ยงในระบบที่ใช้หัวอาหารเนี่ยบางทีตอกไข่ปุ๊บเนี่ยไข่แดงไข่ขาวจะเหลวเป๋วเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย
อืม อืม
แต่ถ้าไข่แบบนี้เราเก็บเช้าวันนี้แล้วปรุงอาหารเลยหรือว่าเก็บไว้อีกสักสัปดาห์หนึ่งไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ยเขาจะเป็นวุ้นอยู่อย่างนั้นเลย
สำหรับเกษตรกรที่สนใจอยากจะเลี้ยงไก่ในระบบอินทรีย์ คุณกรณ์ก็มีคำแนะนำมาฝากครับ
คือถ้าอยากเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์นะครับมันก็ต้องเริ่มก่อนหาตัวไก่แต่ขั้นตอนก่อนที่จะหาตัวไก่มาเลี้ยงเนี่ยเนื่องจากไก่ร้อยตัวนะครับประมาณประเมินแล้วนะครับไก่หนึ่งตัวเนี่ยกินอาหารประมาณสามขีดต่อหนึ่งตัวดังนั้นถ้าเลี้ยงร้อยตัวเนี่ยเราต้องใช้อาหารถึงวันละสามสิบกิโล ถ้าจะเลี้ยงแบบอินทรีย์ใช้หน่อกล้วยใช้ผักตบชวาเนี่ยไก่ร้อยตัวเนี่ยกินต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยไม่ใช่หน่อกล้วยนะต้นกล้วยถึงสองต้น ดังนั้นเราต้องดูว่าเราจะเลี้ยงระยะยาวเท่าไหร่อาหารเรามีไหม คือเดี๋ยวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์หรือเกษตรกรที่อยากเลี้ยงเนี่ยจะมองที่ตัววัตถุดิบอา จะมองที่ตัวผลผลิตเป็นที่ตั้งก่อนนะครับอยากได้ไข่อะแต่อาหารเราไม่พร้อม เมื่อเลี้ยงไก่แล้วอาหารไม่พร้อมเราก็ต้องไปซื้ออาหารจากหัวอาหารนะครับที่เป็นอาหารข้นดังนั้นไข่ไก่อินทรีย์ก็ไม่ใช่อีกแล้วคือเราจะพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดครับข้าวโพดเนี่ย เราจะใช้น้อยมากหรือไม่ใช้เลยได้ก็จะดีนะครับแต่ที่ต้องใช้เนี่ยเพราะว่าบังเอิญเราได้กลุ่มเกษตรกรในเครือข่ายที่ปลูกข้าวโพดแต่ว่าไม่ได้ส่งโรงงาน ปลูกหัวไร่ปลายนาครับแล้วก็เอามาแปรรูปกันเองใช้ในกลุ่มดังนั้นอันนี้ใช้ได้ไม่เป็นการทำลายผืนป่าด้วยนะครับ อาหารหลักๆก็จะเป็นลำหน่อกล้วยนะครับแล้วก็ผักตบชวาเอามาสับรวมกันครับแล้วก็หมักกับน้ำ อี เอ็ม ครับผมหมักทิ้งไว้สัปดาห์ละครั้ง
นี่แหละครับก็คือไข่ไก่อินทรีย์ไข่ไก่เพื่อสุขภาพของคนรักสุขภาพ ใครนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์ก็สามารถเข้ามาศึกษาและเรียนรู้กับคุณกรณ์ได้เลยพบผมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณคุณวัชรินทร์แก้วนอกนะคะที่นำเรื่องราวดีๆทางด้านการเกษตรมาฝากกันนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องราวแปลกใหม่ที่น่าสนใจ
ค่ะ ใช่
โอ้โหเรื่องแบบนี้เนี่ยถือว่าใกล้ตัวเรานะ
ถูกต้องค่ะแล้วเขาบอกด้วยนะคะว่าถ้าอยากจะได้ความรู้แบบนี้เนี่ย
เออ ค่ะ
ก็สามารถเดินทางไปหาคุณสิริกรได้เหมือนกันเพราะอยากจะรู้ว่าการเลี้ยงไก่อินทรีย์เนี่ยไก่เอ่อไก่ไข่อินทรีย์เนี่ยเป็นยังไงไปติดตามกับคุณกรได้ค่ะ
อืมใช่แล้วค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรามีน้องนักศึกษามาร่วมพูดคุยกันค่ะ แต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามชมค่ะ